เป็นไงบ้างคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชื่อว่าหลายๆท่านนะคะคงอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรวรันพัฒนอรุณเริกนะคะซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญวิทยาการภูมิคุ้มกันและโรคติดเชื้อนะคะจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ลูมิเนสค่ะ เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะคะก็ชื่อรองศาสตราจารย์ด็อเตอร์วรันพัฒน์อรุณเริกนะคะค่ะสอนอยู่คณะธนาัณฑ์ศาสตร์มหาวิทยาลัยะคะ่ะสำหรับเทคโนโลยีสเตมเซลล์โกลด์แฟกเตอร์เทคโนโลยีนะคะก็เป็น em, uh, เทคโนโลยีที่เอา uh, คุณสมบัติของ Sem s t e เซลล์นะคะซึ่งมีศักยภาพที่สูงสุดของเราศักยภาพสูงสุดณขณะนี้นะคะเป็นเซลล์ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หรืออวัยวะต่างๆได้อย่างง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งมันจะรู้ว่าเวลเอาอยู่ตรงอวัยวะตรงนั้นเนี่ยมันจะซ่อมแซมอวัยวะตรงนั้นเป็นอย่างไรนะคะหรือเซลล์บกพร่องหรืออวัยวะบกพร่องเนี่ยก็จะซ่อมแซมหรือเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะคะ าที่ผิวหน้าเนี่ยเนื่องจากมันเป็นกรทแฟกเตอร์นะมีอินเตอร์ลูคินไซโตไคนต่างๆเนี่ยสารพวกนี้นะคะเวลาซึมเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ยสารพวกนี้เข้าไปปับ๊บมันก็จะเจอสเตมเซลล์ที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะคะแล้ว stem cell เตมเซลล์เหล่านี้มันจะรู้ว่ามันจะสามารถที่จะซ่อมแซมอวัยวะหรือเซลล์ตรงนั้นน่ยให้ดีขึ้นอย่างไรสมมตุติผิวหน้าเรา มันการผลิตเมสส็ดสีผิดปกติทําให้เกิดฝ้านะคะมันก็จะไปแก้ไขตรงนั้น,นกลไกของของเซลล์ตามธรรมชาติเลยเพื่อให้ลดการสร้างเม็ดสีขึ้นโดยอัตโนมัติเป็นต้นนะคะ <S <S 2> <S 2> อ๋อสิวช่วยได้ดีดดเดียวค่ะเพราะว่ามันจะมีการอักเสบนั่นคือมีการผิดปกติของเซลล์เกิดขึ้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเซลเนี่ยก็จะเ,เปลี่ยนแปลงนะช่วยทางด้านการอักเสบได้ด้วยค่ะ ริ้วรอยยิ่งดีเลยค่ะเพราะว่ามันจะเสริมทางด้านคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินต่างๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิดริ้วรอยนั่นคือเซลล์เราเริ่มหย่อนคล้อยเริ่มเข้าสู่ภาวะ,ะความชราเกิดขึ้นนะคะนี่นี้สเต็มเซลล์เนี่ยมันก็มองว่าอ๋อเซลล์นี้เริ่มไม่ดีแล้วมันก็จะปรับ,ปร,บปรับปรุงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเก่งมากมันจะฉลาดนะคะว่าเซลล์ตรงนั้นบกกรองอะไรบ้างนะคะก็จะ,ะช่วยสมานสมานแผลได้ด้วยะคะ่ะสเต็มเซลล์อยู่ใต้ผิวหนังทุกที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สามารถที่จะซ่อมแซมไม่ว่าจะเป็นสมมตุติแขนเราหย่อนคล้อยนะเราก็ทาตรงแขนได้ก็กล้ามเนื้อจะค่อยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆะคะ่ะเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยนะคะมันก็ไม่ไม่ได้มีผลเสียต่อต่ออวัยวะภายในหรือใอดรต่างๆเลยนะคะเป็นการที่ช่วยเสริมทำให้ เซลเซมเซลของร่างกายเซมเซลเซลใต้ผิวหนังเนี่ยนะคะมันฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมตามศักยภาพของมันจริงๆนะคะเพราะนั้นถ้าบอกแล้วว่ามันไม่ไม่ไม่ไมไมไมสามารถที่ทําให้เซลล์ของผิวหน้ากลายเป็นมะเร็งได้ไม่มีผลอะไรต่างๆเลยเพราะมันเป็นแค่ o w แฟ f เตอร์เท่านั้นนะคะเพราะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีจริงๆนะคะ นี้เนี่ยมันเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแล้วก็สกัดมาจากมันเป็นอของมนุษย์จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะแพ้น้อยมากนะคะแต่ถ้าเกิดอาการเกิดอาการข้างเคียงเกิดผื่นอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นการปรับตัวเริ่มต้นมากกว่านะคะเพราะนั้นเราอาจจะหยุดใช้ไปช่วงหนึงนะ,ะชัก2สอวันแล้วก็รองกลับมาใช้ใหม่นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอาการแพ้เกิดขึ้นน้อยมากค่ะ เต็มที่นะคะก็หมายถึงว่าทาทั่วใบหน้านะอย่างเช่นใบหน้าหรือตาไม่ว้าต่างๆเนี่ยก็ประมาณบางคนเห็นผลภายใน3วันเลยนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาประมาณสัก7จ็ถึงสิวันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นความแตกต่างเป็นระยะระยะเลยแต่ถ้าจะให้คอมพ l e ทเลยจริงๆในโ r ร c e s เนี่ยก็ประมาณ3เดือนเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ